ว่ามาช่วง
มากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้ว
มาเรามาแข่งกันก่อนนอน
ให้มันมากกว่านั้น
อืม
เล่นเกมกันก่อนนอนดีกว่า พี่โอมหนาวเหรอพี่โอม
ไม่แต่เสื้อนี้วันนี้ทั้งวัน
อ๋อคิดว่าแต่หนาวเต้าน้ำร้อนมากเลย
เป็นให้เธอแค่ที่พักการที่จะบอกให้เธอน่ะมา
ผ้าม่านสวยจัง
บอกแล้วว่าฉันเป็น
เม้นไม่ขึ้นแล้วพี่น้ำอุ้ยเหรอ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะอีกแล้ว
สวัสดีพี่ยุนะครับ
พี่โอมอาบน้ำโอม
ยังเลย
อืม
สวัสดีห้องน้ำด้วยนะครับสวัสดีห้องพี่โอมด้วยทั้งสองห้องนะครับ
ได้สวัสดีห้องพี่โอมนะ
ติดตามได้ทั้งคู่นะครับ เคาะหัวใจครับเคาะหัวใจ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งคิดว่าจาก
ขอบคุณค่ะพี่หน่อยขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดเลย
ไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงา
สำหรับ หลายๆดอกกุหลาบนะขอบคุณค่ะ
ความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาเธอฉันเหมือนกับดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่าน
วันนี้พี่โอมนอนตอนไหนคะวันนี้
ตีสองเนี่ยมั้ง ตีสอง
โอ้
ปล่อยมือจากเธอมายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้น่ารักไม่ของเธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป
คนกลางคืน ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณค่ะ
I wanna kiss นั่งชิว
ห้องน้ำคนดูกี่คนนะ
ตอนนี้9 คนค่ะ
นั่งคิดว่าจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์
ชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรคนกลางคืนชื่ออะไรคะ
แล้วก็ผ่านไป
สวัสดีคนใหม่นะครับติดตามเราสองคนได้นะครับ
อะไร
<coughs>
มาหาตอนย้อน ตอนย้อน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 
ผมยาวเร็วมาก
เออว่าแต่ทรงผมแบบเริ่มเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมนะ
แล้ว ผมน้ำยาวเร็วมาก
ไม่ได้เห็นพี่ฟิวหลายวันแล้วพี่ฟิว
ใช่ค่ะพี่ฟิว หายแล้วค่ะพี่ฟิว ชื่อ ยุค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุ ชื่อเต้าน้ำนะ
ริมหาดกันสองคนคืนนี้โอเคมะถ้าคนไหนที่คิดจะแน่ไม่ต้องมาแย่งผมเกย์ครับจะไม่ให้คุณโซเซซัดผมมาเคนรับคุณมั่นใจได้เลยนะเว้ยตอนนี้ผมพร้อมจะเทรักเป็นคนชอบก้าวขาเพราะผมไม่ชอบก้าวหน้าใครที่ไหนจะยุ่งมาเลยผมพร้อมห้าวมากอยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมร้องเข้าข้างผมไม่ชอบเข้าหลังก็เพราะผมรักเข้าฟ้า
กลัวใครบางคนก็มาแย่งไปจะเก็บตังค์หาเงินแล้วก็รีบแต่งจะรับเหมาก่อสร้างทำงานทำเพลงทำ
วัด
เดี๋ยวน้ำลงกี่ทุ่มนี้วันนี้
จะทำทุกอย่าง
เดี๋ยวน้ำขอเกมนี้ค่ะแล้วน้ำลงแล้วค่ะพี่โอม
ช่วงนี้ลงเร็วนะแบบนับปรับเวลาได้ใช่ไหมปรับ เวลาไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีกับใครบางคนที่
วันนี้นอนเร็วนะแบบปกตินะ <chuckles>
ปกตินี่ตีสองตีหนึ่งตีสองตีสาม
ไม่ต้องพูดคำอะไรให้ฉันได้ยิน
วัชระ
ต้องการให้เธอ
พี่ วัชระเจอกันแล้วคนสวย
นั่งชิวอยู่ริมหาดทราย
สวัสดีทุกยูทนะครับ
จากไปดันได้คิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์
ขอบคุณค่ะพี่วัชระขอบคุณค่ะ ทำอะไรอยู่คะพี่วัชระฝากกดติดตามเต้าน้ำด้วยนะทั้งพี่น้ำแล้วก็พี่โอมด้วยนะ
แล้วก็ผ่านไป มันวนเวียน
ครับติดตามทั้งคู่นะครับ
อะไรก็ส่งมาหา เออ C to the N to the I N E
เจ เจสวัสดีค่ะเจเจ
O
ไปแล้วนะน้องน้ำฝันดีค่ะโอเคฝันดีค่ะพี่หน่อย ฝันดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หน่อย ขอบคุณสำหรับ หัวใจพี่เจเจด้วยนะ การ์ตูนไงเข้าร่วมแล้วสวัสดีค่ะการ์ตูน เหมือนพี่โอมดูง่วงๆนะพี่โอม
ตัวหนึ่งลอย
แค่วันนี้เหนื่อย
ไหว
<chuckles>
รักว่าจะเคย
แวะมาเคาะใจครับขอบคุณค่ะพี่เจเจนอนดึกจังเลยวันนี้
มันพยายามตามรัก ตามเคยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตา จงจำไว้ ว่ารักใคร ทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสีย
ขอบคุณน้องออนด้วยนะครับสวัสดีครับน้องออนขอบคุณครับสำหรับการถูกใจ เหลืออีก2 นาที59 วินาทีนะครับ
ฝันดีค่ะฝันดีนะคะพี่หน่อย
เธอถามชาวประมง ก็คง
แวะ
น้องออนทานอะไรนะครับน้องออน
ค่ะ
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย
ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะสวัสดีห้องพี่โอมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สลายและ
สวัสดีห้องน้ำด้วยนะครับ พี่โอมนะครับ
โอเค
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
นายอานนท์อานนท์นายอานนท์พี่น้าน้ำไปแล้วนะอานนท์
เรียนรู้มาก่อนเมื่อบังอ่อนจะทำร้าย
นี่น่ะนะอานนท์ดูหน้าน้ำเหรอ
ใจ
คิดถึง
หนู
คน
จังเลย
ไม่ได้มาหลายวันเลยค่ะ <chuckles> อ๋อครับน้องออน
ร้ายจากปากเธอปากบอกว่า
โอเค พี่โอมต้อนน้ำไปก่อนนะ
ใจบอกว่าแค่
โอเคบ๊ายบายครับค่อยคุยกันใหม่นะ
สวัสดีนะ